สวัสดีครั
โอ้ยอยากเรียนมาเขียวหน่อย
บ เตอร์ อยากหน่อย
ประหยัดประหยัดเขียวหักลงเลยเนี่ยอยากเรียนเรียนแยงเดียว
พอยักเกี่ยว พอยักเกี่ยวครับเพราะว่าไอ้เรื่องมันแพงไม่ได้
ไป เอาซื้อซื้อสติ๊กเกอร์มาติด
<laughs> อีหลีดิเพราะว่า
บอกว่า
ซื้ออยู่สติกเกอร์
ขนตาเนี่ย เอามาแปะเลยขนตา
ฮะ ไอ้มันมาคือเขียวเลยมันคือ อ๋อ
อะไร
สวัสดีครับ
ทำอุบัติเหตุเหรอ
เขาทำแล้วค่ะ
โอ้
เป็นไปงานเหรอครับ
มาโจครับแล้วครับ
แล้วละติอุบัติเหตุ อ๋อทำเสร็จแล้วเหรอ
อุบัติเหตุแล้วแล้วครับ
ว่าจะมาทำให้ไง
แน่เออ โอ้
โอ้ย เอฟ ซี ไหน
ไปคร
อุ้ยัเดี๋ยว
บผมดำ
บทบทอยู่จังอำเภออย่างก่อน
สุวรรณภูมิก็วันนี้ไง
ครับ เอาบอกเราไปนอนบ้านบอก
วันนี้ ใช่
อุ้ยไปนอนบ้านด้วยได้ไหมเนี่ย
อ่า
เอาอีลิเต
ตามจริงทั้งนี้ผม
ไปนอนบ้านไหนบ่เนี่ยไม่มีมีใครไปไปด้วยบ้างมีใครไป
ไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครจะไปเลยก็ก็ชวนทุกคนนะแต่ว่าไม่รู้ว่าใครจะไปบ้าง แมน
เออ
มันอยู่มันอยู่ห่างจากโลนงานเขาประมาณยี่สิบกว่าโลนี่
เอาสิอุ้ยไปนอนบ้านโบทดีกว่า
แมน ไปไปนำกันเฮา
เนี่ยกำลังคิดอยู่อุ้ยพี่น้องไปนอนบ้าน พระเอกโบทดีกว่าเว้ยเหมือนนี้
ครับ
ไปนอนบ้านพระเอกโบทดีกว่า
ไปนะครับผม
จูดห้องไหน ห้องไหน
มานามาแล้วโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอมานั่นเนี่ยคือ งงแห้งผีเสื้อ
พี่ซื้อก็ก่อนไรแท้
ไอ้ เดี๋ยว
น้องไป
เมื่อกี้ทำอะไร เห็นยังผิดมาเนี่ย
ฮะ
เห็นยังผิดมาเนี่ย
แค่จังผิด
เฮ็ดยังพีไปดิ
เต็มหัวเต็มหาง
เออพี่ซื้อก็ไรแท้
จังไหน
เขาหวานเขาเปย์
ฮะ
เขาหวานเขาเปย์
บ่หันไปเอ้า
เออ
พี่เสือก็เกาะลายแท้จังสิบ่เขาว่าคนหวานเนาะ
มันหวาน หวานบ่
คนหวานแหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่มันประมาณเบิ่งจำนี่
อืม
ฮัดข้อไปย่างดี
มัน มันบ่พอแล้วก็หวานพร้อม
มาแจกโชคไงกันอันนี้ก็อะไรอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร จิกาเบลอะไรเนี่ย
จริงไหม
เอาคนมาแจกขนมนะไม่ใช่หรอเขามาแจกของไม่ใช่หรอ
นี่
ซานตาคลอสเหรอ ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ซานตาแล้วซานตาคลอสถูกแล้ว
ถูกแล้ว ซื้อมาแต่ไหนนี่ซื้อมาได้ไสนี่
บอสไปใส่
วิ ถ่ายรูปไปแล้วนี่
พี่เด็กหมอเอมี่ พี่ใส่
เอ้าเพิ่งข้ามเหรอวะ
เอ้ยไอ้กอง
อ่าแมงกะบี้แม่
แมงคำบี้
จะมาแมงกะบี้จังเลย
แมงคำบี
พี่ปอไม่ต้องทาปากสีแดงสีนี้มันสวยแล้วนะ
้
อะไรนะ
สีนี่เหมาะแล้ว
เนาะ
ก็พอดีแล้วก็ใส่หนวด
ไม่นี่เป็นแบบใช่แท้แบบ
เออแต่ว่าใส่หนวดแล้วสีมันก็
เอาเป็นเอาหมาผู้เข้มแข็ง
น่ารัก
เออ
ห่วยเอาหมาผู้เข้มแข็งบ่จักดิ
เออ อ่าพวกเข้มแข็ง
เอาหมาผู้เข้มแข็ง
โอริไอแคทมากไปสื่อที่ร้านไหน
ดอลลี่ไอเหรอ ไม่ตอนเช้าอย่าดูนะมันโป๊ะ
เราดีอา อ่า
ให้ดูเฉพาะกลางคืนเมคอัพเราดูได้เฉพาะ
โอ้ยสวรรค์แบบสวรรค์อันแม่คำบี้อยู่ทั้งหัว
อย่าอย่าไปดูรายละเอียดตานะมันดูไม่ได้
อยากได้
เป็นยังไงมันเป็นยังไง
ขอจากตัวเนี่ย
เราสวยเฉพาะกลางคืนพอ
ขอจากตัวไปใส่เมลอนเนี่ยเป็นหยัง
เมลอน
นี่ลองเพลงมวนไหน
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ลองเพลงมวนไหน ลองเพลงมวน
ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวคุณพ่อปักเลขบัญชีเขียนเลขบัญชีให้ผมนะเดี๋ยวผม
อ่า <laughs>
ขาชมเป็นบ่
ปาโต้
ใช่
อ่ะ
นั่งในขับเบียร์ไว้โตดู
ลองเพลงมวนอยู่
ยิบเอาอะไรเอาไปดัง
บอ ฮะ
เอาเอาแบบเอาแบบ
บานครับ
พี่พี่เปากับ
ปาด
กับแล้วก็ร้องเพลง
บอลเล่น
ปาดเครื่องตา
อ่ะต้องต้องต้องใส่นี่นะเพลง
อืม
นี่แบบ
พี่เปานะอยากให้เธอลงให้เธอลงให้
นี่แบบเต้ยแบบ
โอเคได้ถ้างั้นได้เลยแต่งหญิงเลยวันหน้า
เออ เออ
แข่งกับเมลอน
น่ะเออ
เซอร์ไพรส์เอาแต่งชายมาดีๆดึงออกเป็นบิกินี่
แข่งกับอีเบียเลยเดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูนัดอาจูกับอีกด
บอ
แล้วก็ชุดคอสเพย์
พี่เปา
พี่เปาแล้วก็ต้องมีจุดขายสมมติว่ายังไงเราก็ออกไปเขาก็รู้แล้ว
เดี๋ยวกูไปสำเพ็งก่อน
เออ
ออกไปเขาก็รู้
พยาบาลหนุ่ม
บอ
ไม่
ออกไปครับ
บอนมพยาบาลสาวไปเลย
พี่เปา
แต่ว่าวันนี้เล่นเล่นสนุก
พี่เปาจะแต่งเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
เล่นได้ดีนะ
ผมก็จะแต่งเหมือนกัน
เออ
เมลอนสองคนเลยบ่
ไปเซิร์ฟไพ่แม่เมลอนผู้ชาย
ครับ
เดี๋ยว
กับเซิร์ฟ
ไม่หลอกสองคนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปนั่นอัน
เบียร์เบียร์
เออ
ไม่ล้านก็เด้อ
เล่นดีกว่าอยู่ละเอียด
มันรุ่นมันต้องเปลี่ยนไหมอันเมลอน
เล่นดีกว่าอยู่ละเอียด เล่นดีกว่าอยู่ละเอียดแม่น
ไปเอา
ไอ้อ๋อ
เอาเปลี่ยนกันแหมก็เปลี่ยนกันไง
เดี๋ยวผมจะฟอดดอกจริงอยู่
วัดไปว่า
คุยกับเบียร์แล้วเมลอนบ่เมลอนบ่มีผู้ชายครับ
อ๋อเป็นเมยิง
ใส่ผม ใส่แต่งผู้หญิงมาเลยครับผม
ลบลบน้ำหวานเลย อ๋อเป็นเวอร์ชันเมยิงเบิดเลย
แม่เป็นว่าใส่ผู้หญิงมาเลย
อ๋อ
เออ หนักอีหลี มันเป็นเสื้อหนังมันมันหนักแหม เออ ยังวะเอา ถอดเสื้อสามเทียถอดออกแต่แขนซ้ายแขนขวานี่ถอดออกบ่ได้จักเทื่อแหมเออ คุ้มถอดอยู่บ่ใส่ก็ถอดบ่ได้
แขนหนึ่งแล้วมันจะเป็นช่วงอยู่แขนหนึ่งบัดทีมันถอดยาก
มัน มันคาอยู่หม้อง
ก็เมื่อเรา
ไม่แม่ เพราะว่าอยู่เอาอีหลีดิแม่สามเทื่อก็แขนแขนขวานี่มันออกบ่ได้จักเทื่อแม่ครับโอ้ยก็เลย
แคแรงแคแรง
ดึงแขนไหล่แขนไหล่จะว่าสิร้องเพลงบ่ทัน
ที่แรกแขนหนึ่งออกแล้วมันทวงแขน
เออ บ่มื้อต่อไปสิแต่งหญิงบ่ทั้งสองเลยบ่บ่แต่งผู้ชาย <laughs> สิเอาสิเอาสิเอาผมเอาละ
เอาว่าสุดแดง
เนี่ย
ใส่เสื้อกากออกไปเลย
เออบ่สุดเบียร์มาหลายพวกก็เลยสิแต่งหญิงนำมันเลย
เอาไปเอา
เออ
อยากใส่สูทน้ำเขาอ่ะนะยังก็
ไอ้ได้สุดแล้วเขา
โอ้ยเอาไปไว้เซ็กซ์ไม่เยี่ยมเขาเลยไป
ไม่ได้อยู่นะ
เออเอามีแต่ว่าใส่ดอกเลย
ไปหล่อนน้ำกันเลย
เมลอนเมลอนไอ้เมลอนไอ้ยังก่อนดูโอเกิร์ลเหรอ
ออกออกไม่หลอดกูเลย
แม่หลอนดับก็กุบ
เออ เกิร์ลกรุ๊ปเลยเหรอ
พูดถึงแล้ว
แม่หลอน
ออกไม่หล่อนชมพูอะไรดิ
ไงกุบแม่
เออ ห่วย
แต่ว่าออกออกไม่หล่นชมพูกันเลย
เออ
โอ้ยพอดีตัวดีเด็
ใช่
ไม่รู้เหรอ อันยังไงก็ไม่รู้
เออ
เออยังไงก็ไม่
เออ เออ ล่าสุดไม่ล่าสิบ่มีแล้วครับผม สิไปเออ
เลี้ยงเลี้ยงสิไหม
เออ
ไอ้ทางนั้นน่ะ แต่ว่าฉีดเลี้ยงก็ยังเสียงไป ไม่ได้จางวางข้างไหน
เออ
มันได้หล่นมันบ่มันได้หล่นมันบ่
มันใจไว้ใจ
เออ สัว เอาเบียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันลำสินะ
อันนี้เลยอันนี้เลยคือสิหายเลย
ได้แล้วเคยไปล็อกอยู่
ขาของมันล็อกไว้แม่ล็อกสามมันเป็นตะคริวไม่ทัน ไปนั่งบักนั่นนึงไปลุกขึ้นมาแล้ว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวล็อกยังไงอย่างนี้ เฮ้ยยังไงก็ไม่รู้
บ่ได้เกี่ยวกับบ่ได้วาง
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย สัว คือสิบ่ได้เปลี่ยนหนังสือบ่ได้เอาแม่ ก็อย่าเปลี่ยนสื่อก่อนนะครับผม ไปแล้ว เออ นะครับเรื่องราวสวัสดีครับผมหลังจากเตยล่าครับแม่ โอเค ฮะ ได้ได้ เรื่องราวเช้านี้นะครับผมหลังจากเตยล่าครับผมเว้านัวหัวม่วนครับแม่เอ้ยนะครับ <laughs> ข้างแต่อัดคลิปสุดก็บ่ได้เปลี่ยนน้ำมูครับ เอาที่นี่นะครับผมเอาความม่วนมาฝากแม่นะครับผมเอาความน่ารักมาฝากนะครับผมเช้านี้นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับผมเวลาขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนกันแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ